รู้วันพีแตาน่ปางเสม,เมไม่ถูกเตียม,ม่ขอเราเแตงกวีทละอเอากัเินอ่ะอีอีเออเอาการเด่นทไหมโโอลออากลากอลอพีด้วยสระอ่ะกอลออากลาไม่ถูกกล้าเย้ยีดีกอล้อโรโรพีด้วยสระไอไม้โรโรไมนกอลอไอไกลไม่ถูกใกล้นี้ดีโดเด็ก ไ,ไอไม้มลายได้โดีไอไม้มลายนะสระที่วิญญาม่ี่มาสระสูงแมเนาะโดไอไหลไ,ไม้ถได้ยะตีโตเต่าสระไอไม,ม้โมที่วินสูณแมสระนำมาสูงแม่โตไอไหม,หม้อม่ไถถล่มมาสูงแม่เน็ดโตอไอ้ไถไม้ถวใต้เอาแปะตางแบะใต้เอาแปะต่างแป 白，打白。